เลือกผิดมหันต์อดีตแข้งเชลซีเชื่อเมาท์เศร้าเลือกซบแมนยู เกล็น จอห์นสันอดีตกองหลังของทีมเชลซีแสดงความมั่นใจว่าเมสันเมาท์กำลังผิดหวังกับตัวเองที่ตัดสินใจย้ายจากสิงห์บลูมาค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ดเนื่องจากสถานการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าตัววาดภาพเอาไว้อย่างเลิศหรูเลยแม้แต่น้อย โดยเมสันเมาท์ครับเป็นกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีตัดสินใจอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์มาร่วมทีมผีแดงเพื่อมองหาความท้าทายครั้งใหม่แต่กลับกลายเป็นว่าทั้งตัวเขาเองและสโมสรต่างก็มีผลงานที่เลวร้ายโดยมีการเปิดเผยกันนะครับว่าแม้เศรษฐีลอนดอนจะพร้อมต่อสัญญากับเมสันเมาท์แต่พวกเขาไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาให้นักเตะพิจารณาจนกระทั่งช่วงต้นปีที่เชลซีกลับมาเจรจากับเขาอีกรอบและทำให้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ครับปฏิเสธที่จะลงน้ำหมึกเพิ่มอีกปี ซึ่งอย่างไรก็ดีครับหลังย้ายมาตกต่ำกับสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดจอห์นสันซึ่งเคยค้าแข้งกับสิงห์บลูและลิเวอร์พูลเช่นกันเชื่อว่าเมสันเมาท์กำลังเสียใจที่เลือกย้ายออกจากทีมเมืองกรุงซึ่งเขาใช้ชีวิตมานานเกือบ ยี่สิบ ปีมาเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทีมผีแดงแม้ว่าซีซั่นนี้ครับทีมของมอริซิโอ โปเชตติโนจะไม่ได้ดีไปกว่าทีมของเอริกเทนฮากก็ตาม ใช่ตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกแบบนั้น จี เจ เอ่ยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมหลังจากถูกสื่อยิงคำถามว่าเมาท์เสียใจหรือเปล่าที่บอกลาเชลซีไปค้าแข้งกับแมนยูไนเต็ดซึ่งเกล็น จอห์นสันครับยังกล่าวเสริมถึงเรื่องนี้อีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมฟุตบอลที่ใหญ่มากและคุณคงไม่คาดว่าจะย้ายมาโดยที่พวกเขาอยู่อันดับที่สิบของตารางพรีเมียร์ลีกคุณต้องการท้าทายเกียรติยศชิ้นสำคัญผมรู้ดีว่าเชลซีไม่ได้มีอันดับที่ดีกว่าในตอนนี้แต่คุณคงไม่คิดจะย้ายไปตกระกำลำบากที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแน่ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาตัดสินใจอำลาถิ่นเชลซีแต่ผมมั่นใจว่าเขากำลังตั้งคำถามกับตัวเองมากแน่นอนในตอนนี้แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเมสันเมาท์ตัดสินใจผิดพลาดหรือไม่ลองมาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ช่องของเรานะครับสุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันผมอยากจะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TADGAME ทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ